มาดูบอลมาดูโปรวาร์ปนะ วาร์ปก่อนวาร์ปโชว์ก่อนวาร์ปโชว์ก่อน ดูดีๆนะ อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
กูแจ้งกูแจ้งมันแน่ กูถ่ายคลิปไว้อยู่นะ กูถ่ายคลิปอยู่นะ เฮียกูแจ้ง gm แน่โปอะ กูเกลียดโปรที่สุดละ กูถ่ายคลิปไว้อยู่นะ กูมีหลักฐานด้วย ดูครับดูดูดู ดู หน้าหัวมันเล่นหัว นั่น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  จีมดู เดินพำยา ดูครับดูดู น่ะ นะครับดูครับ โง่โง่ เล่นโปรอย่างโง่อะ ดู นี่เพื่อนผมออกนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกจะโดนแจ้งความอะ